มาค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียอีกครั้งนะคะ ในช่อง Perfume Diary เขาถูกโหวตกันมาให้แล้วนะคะ ว่าน้ำหอมตัวนี้เป็น the best ของน้ำหอมผู้ชายในปี 2023 เป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Jean Paul Gaultier Le Male Elixir ค่ะ ขวดของเขาเนี่ยมีความ unique มากจริง ใครหยิบก็คือรู้เลยว่าเป็น Jean Paul Gaultier เนาะ หยิบน้ำหอมขวดนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเคอะเขินมากๆด้วยรูปทรงของเขานะคะ ตัวนี้มันเป็น flanker ของน้ำหอมที่มีชื่อเสียงมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะ ของ Jean Paul Gaultier รุ่นที่เป็นสีเขียวเนาะ อันนั้นนะคนปรุงก็คือคุณฟรานซิสเคอร์จอนนะคะ ซึ่งทำให้น้ำหอมตัวนั้นนะกลายเป็นที่ฮิตฮอตไม่ว่าจะยุคไหนต่อสมัยไหนนะคะ น้ำหอมตัวนั้นก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่เสมอ แล้วเมื่อในปี 2023 นะคะ เขาก็ได้ทำน้ำหอมตัวนี้ออกมา ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น Elixir นะคะ โดยที่คุณควงตินบีชเนี่ยก็มาปรุงน้ำหอมตัวนี้ให้นะคะ เราบอกได้เลยว่าเราเป็นแฟนของคุณควงตินบีชนะ น้ำหอมที่เขาพูดกันว่าเป็นน้ำหอมตัวสายเซ็กซี่สายยั่วยวน ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่คิดที่จะไปลองดมเลย เพราะว่าด้วยรูปลักษณะขวดของเขานะคะ แล้วก็มีวันหนึ่งเราอ่านคอมเมนต์มีเพื่อนๆขอมากันนะคะ ว่าอยากให้เรารีวิวน้ำหอมตัวนี้ ลักษณะของเขานะจะเป็นสีทองนะคะ แล้วก็เป็น รูป body ของหนุ่มๆนะคะ ตัวกล่องของเขานะคะ เปิดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ต้องพูดถึงกล่องนิดนึงนะคะ ว่ากล่อง <laughs> มันทำให้เรานึกถึงนมตาหมีสมัยตอนที่เป็นเด็กๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไซส์ 125 ml ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 130 ถึง 150 เหรียญนะคะ ตรงนี้ก็จะมี กลัก เขาจะมีแบบเวลาก่อนฉีดก็จะดึง ตรงนี้ออกมาก่อนนะ ไปฉีดน้ำหอมตัวนี้พร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้ในตัวเนื้อกลิ่นของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตัว top note ก็จะเป็นลาเวนเดอร์กับ mint middle note เป็นวานิลา benzoin ก็จะเป็นยางไม้ ตัว base note ของเขาเนี่ยก็จะเป็น honey tonka bean แล้วก็ tobacco ค่ะ กลิ่นของเขาเนี่ยมันเปิดมาเป็นลาเวนเดอร์ค่ะ แต่ว่ากลิ่นมิ้นท์ที่มาตรงนี้แทบจะจับไม่ได้เลยนะคะ ว่ามันมีกลิ่นมิ้นท์ พอมันทิ้งไปจนถึง ช่วงกลางของเขาเนี่ยกลิ่น tobacco กลิ่นความน้ำผึ้งกลิ่นวานิลากลิ่น tonka bean มันมาเต็มเลยนะคะสำหรับเราบนผิวเรานะคะ มันจะออกมาเป็นกลิ่นน้ำผึ้งหวานๆมากกว่า แล้วก็ไปผสมกับวานิลานะคะ ส่วนตัวคุณผู้ชายเนี่ยเป็นไปได้เลยค่ะว่ากลิ่นออกมาไม่เหมือนกับเราแน่ๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นกลิ่น tobacco มันอาจจะเป็นกลิ่นของ benzoin มันเป็นวานิลาสำหรับผู้ชายอะค่ะ มันมีความแมนในกลิ่นนะ ส่วนตัวเราแล้วเนี่ย เวลาทิ้งกลิ่นไปนะคะ แล้วดมลึกๆเนี่ย มันมีความเป็น manly อยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดเราฉีดบนเสื้อผ้านะคะ มันอาจจะไม่ได้ออกกลิ่นชัดมากขนาดนั้น ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะมารีวิวน้ำหอมตัวที่ไม่ชอบขวดของเขาเลยอะแล้วไม่คิดที่จะไปหยิบขวดแบบนี้มาถือบนมือด้วยนะคะ เราจำได้เลยว่าเราไล่เลียงนะคะ กับการดมน้ำหอมขวดสีเขียวน้ำเงินแล้วก็ดำเนี่ยจนมาจบตัวที่เป็นตัวสีทองแล้วก็บอกว่ากลิ่นนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าหวั่นไหว มันให้ความรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันถูกจริตกับเรามากๆเลยนะคะ แล้ว ถ้ามันไปอยู่บนตัวคุณผู้ชายเราเนี่ย เราจะบอกว่ามันเซ็กซี่มาก มันเซ็กซี่มากๆ พูดไปแล้วก็น่าจะแดงร้อนไปด้วยนะคะ แล้วมันเป็นกลิ่นที่น่าซบน่าซุก ด้วยความที่มันมีความ tobacco แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ย มันทำให้เรานึกถึงน้ำหอมตัวหนึ่งนะคะ อย่างนักซอสที่เราเคยรีวิวไปแล้ว เพราะตัวนั้นก็คือเราก็ชอบมาก มันง่ายมากๆที่จะทำให้เรานะคะ ชอบน้ำหอมกลิ่นนี้ น้ำหอมตัวนี้มันทำให้เราเห็นภาพหนุ่มๆอายุสัก 28-29 ขึ้นไปวัยทำงานไปแล้วนะคะ ยังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ มีความสดใสอยู่ในกลิ่น แต่ว่าไม่ได้เด็กขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้โตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ น้ำหอมตัวนี้ใช้ไปไหนได้บ้าง น้ำหอมตัวนี้ส่วนตัวคิดว่าไม่เหมาะกับการไปทำงานเลยนะคะ แล้วก็มันเหมาะกับการใช้น้ำหอมตัวนี้ในเวลากลางคืนนะคะ ถ้าไปเที่ยวกลางคืนก็รีบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ควรหยิบไปใส่เวลาที่คุณไปเที่ยวกลางคืน มันก็จะดึงดูดได้มากๆ ถ้าส่วนตัวถ้าได้กลิ่นนี้เดินมาก็คือต้องมีหันอย่างแน่นอน มันไม่ได้เหมาะกับการไปจิม มันไม่ได้เหมาะกับการไปทำงาน ไม่เหมาะกับการไปงานทางการ งานพิธีทางการมากสักเท่าไหร่ แต่มันเหมาะในการใส่ในงานฝั่งตรงข้ามเลย คือ relax chill ปาร์ตี้ งานกลางคืน ไปเที่ยวไปนั่งดื่ม ไปนั่งฟังเพลง อะไรแบบนี้คือจะเหมาะมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไปคลับหรือว่าไปสถานที่ที่ต้องการได้กลิ่นชัดๆคุณอัดสเปรย์ไปเลย 5-6 สเปรย์ แต่ว่าในชีวิตประจำวันอะถ้าแบบใส่ง่ายๆ 2-3 สเปรย์คุณก็เอาอยู่นะคะ แล้วอากาศหนาวๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยทางเวกัสของเราเนี่ยอากาศหนาวมากนะ แล้วก็กลิ่นตัวนี้มันทะลุกระจายกลิ่นหน้าหนาวออกมาได้ดีมากๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าร้อนทางประเทศไทยก็อาจจะต้องเลี่ยงไปใส่ในภาคกลางคืนนะคะ เวลาได้กลิ่นนี้จากผู้ชายนะบอกเลยว่าอยากจะ มันเป็นกลิ่นที่แบบอยากดึงอะอยากดึงอยากจิกเอาไว้ ถ้าเกิดเดินสวนกันนะคะ ที่คลับหรือว่าอะไรเงี้ยอยากจะดึงอยากจะจับคุณเอาไว้เลย กลิ่นนี้นะติดทนค่อนข้างที่จะนานมากๆด้วยนะคะ เราฉีดเองเนี่ยถ้าเกิดฉีดตอนกลางคืนตอนเช้าตื่นมาก็ยังได้กลิ่นอยู่ชัดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระจายตัวดีมากๆด้วย มันเหมือนเกิดมาเพื่อล่าสาว เกิดมาเพื่อล่าเหยื่อนะคะ เกิดมาเพื่อใช้กับฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเดทนะคะ ก็คุณอาจจะต้องระวังนะคะ สาวๆอาจจะมีดึงมีขย้ำมีอะไรของคุณได้ก็ให้ระวังนิดนึงนะ ตัวนี้นี่มีเสน่ห์มากๆจริงๆ ตัวนี้มันไม่ใช่กลิ่นที่สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ก็อาจจะต้องเลือกโอกาสในการใช้งานหน่อย แล้วก็เสื้อผ้าลักษณะแบบ casual ไปจนถึงงานแบบสูทแจ็คเก็ตก็ได้นะคะ ถ้างานที่คุณไป มันไม่ใช่งานที่เป็นทางการมากนัก ตัวนี้ก็ไปได้เลยนะคะ มันเป็นลักษณะของหนุ่มๆที่โตแล้วรู้งานนะคะ รู้จักเอาใจสาวๆ กลิ่นนี้เป็นสายเซ็กซี่ เราคิดว่าจะเป็นตัวเดียวที่น่าจะเซ็กซี่ที่สุดในน้ำหอมผู้ชายที่เรามีแล้ว ต้องอากาศเย็นๆหน่อยนะคะ อากาศที่แอร์ฉ่ำๆหรือไม่ก็หน้าหนาวเนี่ย อันนี้คือดีมากๆเลย แล้วก็ความเห็นส่วนตัวคงไม่ต้องพูดแล้วนะคะ เพราะว่าเราน่าจะออกอาการชัดเจนมากว่าน้ำหอมตัวนี้เซ็กซี่มากจริงๆสำหรับคนที่ชอบสายแบบนี้นะคะ สายเซ็กซี่สายเย้ายวนมา entertain บันเทิงปาร์ตี้ ตัวนี้คุณไม่ควรพลาดไปลองหาดมดูนะ ตัวนี้นะคะ ข้อด้อยของเขาอาจจะมีที่เรื่องของรูปทรงขวดลักษณะที่แบบนี้นะคะ แล้วก็อากาศที่มันมีส่วนมากๆในการใช้น้ำหอมตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นอากาศหนาวนี่คือมันเหมาะมากๆ มันเย็นแล้วมันให้ความรู้สึกว่ามันดีมันเหมาะสมกับหน้าหนาว แต่ถ้าอากาศร้อนมากๆนี่ก็อาจจะต้องเลี่ยงไปนะคะ ส่วนนี้ไม่อยากให้บลายๆนะคะ ลองไปหาดมดูที่ประเทศไทยเราคิดว่าน่าจะมีนะคะ ส่วนตัวนะคะชอบที่จะได้กลิ่นแบบนี้บนตัวผู้ชายมากกว่าบนผิวเราเองอะเนาะ ถ้าเกิดเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่จะรีวิวน้ำหอมเวลาได้กลิ่นแบบนี้แล้วก็คงต้องบอกว่าคุณเซ็กซี่มากจริงๆ ก็คงไม่มีคำไหนที่มันจะ เหมาะ ไปมากกว่าน้ำหอมที่เซ็กซี่ ในสายตาเรานะคะ กลิ่นนี้คือเซ็กซี่มากๆ tobacco ที่นุ่มๆ ไม่บาดจมูก กลิ่นวานิลาที่มาเข้ากันได้แบบพอดิบพอดีตัวนี้คือ เซ็กซี่มากจริงๆ ไหนใครเคยดม ใครเคยลอง ใครเคยใช้หรือว่ามีกลิ่นนี้อยู่แล้วที่บ้านบ้าง รบกวนคอมเมนต์บอกกันด้านล่างบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย